สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะครับ วันนี้อยู่กับเราอู่ต่อรถยกช่างรุ่งอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมินะครับ วันนี้นะครับเราประกอบรถเนี่ยสวยๆนะครับ อีกหนึ่งคันเสร็จอีกหนึ่งคันให้ลูกค้านะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องนะ แทงหูข้างนะครับ แทงหูข้างนะครับ อุปกรณ์ที่เรามีให้แทงหูข้างไททันนะครับท่านใดสนใจนะครับ
I don't get lonely.
อยากเห็น ดูคลิปให้จบ
Um,
แล้วก็เราจะมาพูดถึงการแทงหู ข้าง
no, no, no.
นะครับ
Yeah, yeah. Wind it up, yeah, my body's burning up. Bacardi in my cup, yeah. Yeah. Don't give me your heart, I'ma break it. Yeah, don't give me your money, I'ma take it. That's how I do it, yeah, that's how I do it, yeah. Be careful with me, that's how I do it, yeah.
มาทุกคนครับนะมาดูว่าวันนี้รถเรามีอะไรให้บ้างนะครับ วันนี้เป็นวิน หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับติดตั้งนกหวีดนะครับวิธีใช้นกหวีดก็อยู่ในคลิปเก่าๆครับติดตามแล้วก็เข้าไปดูในคลิปที่เรามีบอกวิธีการใช้นกหวีดดียังไงครับแล้วก็มีช้อนล้อนะครับช้อนล้ออุปกรณ์ที่ที่อู่มีจัดไว้ให้ลูกค้านะครับที่อู่มีการพัฒนาอยู่เรื่อยนะครับวันนี้เราจะพูดเรื่องนะครับ แทงหูข้างแทงหูข้างสำหรับรถไททันรถเอ่อรถเก๋งรุ่นประมาณเก้าสิบลงไปจะมีหูข้างนะฮะก็ ง่ายๆครับนะครับรถเรามีทุกอย่างมีอุปกรณ์ให้ ให้ได้ครบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะจะทำให้ดูเลยวันนี้นะครับ <coughs> นี่ นี่คือหูข้าง นะครับหูข้างในชุดเราก็จะมีหูข้างนะครับแถมไปให้หนึ่งคู่หูข้างเนี่ยสามารถแทงแทงแหนบหลังได้เดี๋ยวเดี๋ยวแหนบหลังเนี่ยผมจะมาทำคลิปนะครับต่อต่อไปนะครับอย่าลืมฝากติดตามเพื่อจะได้พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วก็วันนี้จะมาดูหูข้างครับ มาดูหูข้างกันหูข้างวิธีการก็ง่ายๆครับเราเอาหางลงใช่ไหมครับเอาหางลงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่า เอาหางลงเสร็จแล้วเอ่อ เกณฑ์ก็ เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับได้เกณฑ์เสร็จก็เสียบสลัก เสียบสลักเสร็จนะครับหูข้างไททันนี่ใช้ท่านี้ครับ อ่าที่แทงหูหลังแล้วก็อ่า โค้งลงมานะครับ เอาสลักออก เอาสลักออก สวมเข้าไป นะครับ สวมเข้าไปเสร็จวางลง นะ วางลงนะครับ
วาวางลงเสร็จเป็นน้ำรถเข้านะครับ เดี๋ยว มาดูพร้อมๆกันนะครับ
วันนี้ค่อนข้างพื้นที่จำกัดหน่อยเพราะว่านะครับฝนตก
นะครับเอารถเข้ามาแล้ว นะฮะก็มาก้มดูใต้ท้องรถนะครับ นะกล้องมา มาก้มดูใต้ท้องรถเห็นไหมครับ เห็นไหมครับหูข้างนี่ไงนี่ครับหูข้างนี่เขาเรียกหูข้างสำหรับรถที่มีหูสองหูข้างก็จะจะไปนะครับมีไททันรุ่นหนึ่งที่มีหูข้างพอเราได้ตำแหน่งเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ยกนิดนึง ผมไปเอารีโมทก่อนนะ นะครับ ยก อุ้ยไม่ใช่ละ อ่ะ ขนาด นี่เข้าอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ มันใหม่ฮะค่อนข้างที่จะทำอะไรไม่ถนัด ต้องระวังให้ลูกค้าเพราะลูกค้าต้องเอากลับไป นะครับ เรียบร้อย พอเสียบเรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็ ใส่สลัก ใส่สลัก safety นะครับ safety ไว้ก่อนนี่คือ safety ก็ ก็ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่เราก็ต้องมีโซ่ safe อีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากชุดนี้โซ่ safe เรามีให้อยู่แล้วครับสามเมตร นะ ใส่สลัก นะครับเพื่อไม่ให้มันไหลออกนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวก็ดันให้แน่น นะครับมา พอเราใส่สลักเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ คือมันเป็นวิธียกรถกระบะง่ายๆโดยที่ไม่ต้องช้อนล้อ นะครับ เราก็ยก นะครับเห็นไหมครับ ง่ายๆฮะ รีโมท พอเรายกเสร็จแล้วปุ๊บมาครับมาตากล้องมาทางนี้นี่ เราก็ นี่ ง่ายๆยกเสร็จ เอาขึ้นไปก่อนนะขึ้นไปก่อน เสร็จใช่ไหมครับใส่โซ่วาง นี่ถ้านี่สลิงเราก็จะเป็นอิสระ นะครับเนี่ยคือการ การใช้แบบถูกวิธีนะครับ safe โซ่เรียบร้อย นะครับ safe โซ่เรียบร้อย นะ เห็นไหมฮะ นี่คือการแทงหูข้าง นะครับแทงหูข้างของผมเนี่ยคือเราไม่อยากให้ลูกค้าพกอะไรหรืออุปกรณ์เยอะแยะก็เลยก็เลยมาดัดแปลงทำกับแทงหูแหนบอยู่ด้วยกัน นะครับ เนี่ยฮะ ประมาณนี้เลย นะครับท่านใดสนใจ นะครับ จะสอบถามข้อมูล นะครับท่านใดสนใจจะสอบถามข้อมูลอะไรชิ้นไหนนะครับสอบถามไปที่ไหนครับติดฝากกดติดตาม YouTube นะครับช่องลุงช่างลุง นะก็ด้วยนะครับวันนี้ ช่อง YouTube ช่างรุ่งก็นะครับช่างรุ่ง อู่ต่อรถยกรถสไลด์ช่างรุ่งชัยภูมิแล้วก็ Facebook ติดตามทาง Facebook ก็ช่างรุ่งรถยกรถสไลด์ชัยภูมินะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่งนะครับข้อมูลดีๆรถยกสวยๆอุปกรณ์ ระดับแบบเทพๆเลยราคา ราคาแบบว่าเข้าถึงได้ขอบคุณครับที่ติดตาม ครับ